เป็นยังไงนะ
กลัวไอเทมร้องไห้
อืมเพราะว่า
อยากโทรหาเทม ผู้วัด พ่อหนูมีเบอร์ปูบ่
อืมแล้วไอ้หมายความว่าถ้าไอเทมบ่หนูบ่อยู่เนี่ยน้องก็สิ
ห้องไห้
เพราะว่าน้องเป็นหยังน้องคิดฮอดติ
แม่นน้องก็เคยไปไหนเลย
อืม
ตาเขียว เบอร์ปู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  พ่อหนูบ่มีเบอร์ปูเหรอ อันนี้แมนสมบัติธงชัยบ่พอเนี่ย
แม่นครับ
หนูมีเบอร์ปูวัดอยู่มานะพอ
แม่น
อันนี้แมนเบอร์บัตรธงชัยวะเนี่ยพอ
แม่น
เอกชัยธงชัยไม่ใช่ อ่ะ
อันนี้โทรหาติโทรหาปู่ติ เอาโทร
ไม่รู้ว่าปูสิหลับบ่
โทรไปบอกว่าให้น้องไอเทมเงินบ่
ไม่รู้ว่าปูวัดเบิ่งโทรศัพท์บ่ ตึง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  ตึงตึงตึงปูบัดข้าวปลาอยู่ได้พอ
ติเป็นหยังปู่เฮ็ดหยังก่อ
แล้วยาสิหลับเป็นบ่เนี่ย
เอาเป็นหยังหยาคือสิรับบ่เป็นลูก
ยาหลับว่าเป็นเลยพอต้องกดอันไหนต้องกดอันไหน
อืม หนูก็บ่สอนยาเรียนรู้
หนูสอนแล้วยากับลูกจะจับ
โทรศัพท์อยู่ข้างบ้านหลังไหนบ้านอยู่ข้างล่างหรือข้างบน
ข้างบนไปนอนจากข้างบน
ไอเทมยามมื้อคืนไอเทมนอนหลับยากบ่
หลับยา
อืมหนูพาน้องเล่นโทรศัพท์บ่
หนูว่าสิปาวันเนี้ย ขอยายบัตรคือว่าหลับ
หืม หลับไปลูก
พอยายบัตรคือว่าหลับคือ
เป็นหยัง คิดฮอดปู่ติ
ถูกพ่อรู้หาได้บ่
โทรหาไผลูก
ว่า
สิโทรไปเว้าถามไอเทมติ
อยากคุยกับทีม
อืมไอ้น้องสิคุยเว้ารู้เรื่องบ่ล่ะ
น้องคุยรู้เรื่องอยู่พอ
อืม
ถึงแม้เขาสิบ่รู้เรื่องแต่ หนูเล่นก็ไปเทมหลายมากเลยพอ
อือฮึ
พอหนูไปได้เสีย ไปทั้งหมด นี่เลยนะพอก็ได้หัวโลนก็ได้ชอบผิดทั้งที่
อืม
หัวโลนไปเลยอ่ะ
อืม